ห่งนี้เป็นสนามกีฬามาตรฐาน พร้อมลู่วิ่งแห่งทำอิฐของประเทศไทยเนาะออกแบบโดยสาโรจน์
โอ้ สาโรจน์
สุขยาง
สุขยาง
สร้างเสร็จเมื่อปีพ.ศ. 2481 โดยใช้งบประมาณในการก่อสร้างเพียง
481 ฮะ
อ๋อแสนปลายเองพี่น้อง170,000 บาทในยุคนั้น
170,000 บาท
หวังว่าพิมพ์คือสิบ่อ่าน ซึ่งถือเป็นสนามกีฬาแห่งเดียวในทวีปเอเชียที่จัดกีฬาเอเชียนเกมหลายที่สุด
จัดกีฬาเอเชียนเกมหลายที่สุดอีก กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะข้าพเจ้าจะพาทุกคนไปเบิ่งสนามกีฬาแห่งแรกของประเทศไทย ซึ่งสร้างขึ้นด้วยงบ 170,000 บาททุกคนในสมัยนั้นเนาะว่าแม่นสนามใด ทุกคนต้องอยากรู้แล้วแม่นบ่แล้วก็เป็นสนามเดียวในอาซีเนาะที่จัดกีฬาเอเชียนเกมนี้หลายที่สุด มันเป็นสนามใดทุกคนแล้วก็ตั้งอยู่ไสเนาะแล้วแม่นไผเป็นผู้ออกแบบแล้วก็มีความสวยสดงดงามแนวใดเราจะพาทุกคนไปเบิ่งอยู่ในคลิปนี้เนาะก่อนจะเข้าไปเบิ่งคลิปก็ต้องขอขอบใจทางช่องของน้องพิมพ์เนาะน้องพิมพ์ Channel หรือว่าสาวลาวที่ได้นำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับสนามกีฬาแห่งนี้ให้เราได้ชมเนาะเราจะได้แปะลิงก์คลิปของเพิ่นไว้ใต้คอมเมนต์เนาะถ้าใครได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดเข้าไปเบิ่งคลิปเต็มในช่องของเพิ่นของน้องพิมพ์ได้เนาะของสาวพิมพ์พิมพ์ Channel เนาะช่องของเพิ่นแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องของน้องด้วยข้าพเจ้าก็เป็น FC ของน้องคือกันเนาะเพื่อบ่เป็นการซักซ้าเสียเวลาทุกคนเราไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยเด้อว่าสนามแห่งนี้มีชื่อว่าสนามหยังสร้างขึ้นในงบซ้ำนี้แต่สมัยก่อนนะ170,000 บาทแล้วก็เป็นสนามที่ยังสวยสดงดงามอยู่นะทางข้างก็จะมีตึกอ้อมรอบแต่ว่าข้าพเจ้ายังบ่ทันเฉลยนะเราไปเบิ่งอยู่ในคลิปพร้อมๆกันเลยทุกคนไปไปเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อว่าแม่นสนามหยังเนาะโอ้สวยงามสวยงามเฮ้อเฮ็ดหยังสาวลาวเฮ็ดหยัง
สบายดี สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเนาะมื้อนี้พิมพ์พาพี่น้องมาที่สนามศุภชลาศัย
สบายดีสบายดีสวัสดี สบายดีสาวพิมพ์เด้อ
งามงามด้านใน นี่อ่ะมีเจ้าหน้าที่มา พิมพ์เข้ามาทาง
มีเจ้าหน้าที่
ด้านหน้าถามเจ้าหน้าที่เพิ่นบอกว่าถ้าเพิ่นเปิดประตูด้านหน้าก็เข้ามาได้เนาะถ้าเพิ่นบ่ได้เปิดก็
โอ้
เข้ามาบ่ได้แต่ว่าบังเอิญว่า
น่าจะมีหลายประตูเนาะทุกคนเนาะ
โชคดีเนาะ ประตูได้เปิดอยู่ด้านเทิงนะ พิมก็เลยขึ้นมาจากด้านนั้นแล้วก็ลงมาด้าน แต่ว่าด้านหลังพิมพ์นี่ก็มีประตูเปิดอยู่ เพิ่นบอกให้เข้ามาทางนี้ก็ได้ ถ้าว่าประตูที่พิมพ์ออกมาบ่ทันได้เปิด แต่ว่าโชคดีที่เพิ่นเปิดแล้ว เบิ่งนี่งามพี่น้อง
โอ้
ล้อมรอบด้วยตึกต่างๆ นานา
ป้าสุดยอดเลย เบื้องหน้าสนามตึกเนาะเต็ม
งามงามเขาเฮ็ดทางเข้าใหม่
โอ้ ทางเข้านี่ก็สวยงาม
คล้ายๆลู่วิ่งเลยอ่ะสีชมพ
สีชมพูอีก <laughs> เป็นสีชมพูเลยเนาะ
ู สเตเดียมวัน
สเตเดียมวัน
สุด ที่เขาขายเครื่องพวกกีฬานะแถวนั้น
สเตเดียมวัน โอ้
วอริกนี่แหละพิมพ์มักซื้อนี่
ขายเครื่องประเภทกีฬาเนาะ กีฬา
ร้านนี่ เขาลดราคา 8 ปีตอนนี้
คล้ายๆคือโรงหนัง
50% 30% 40% พิมพ์พาพี่น้องเขามาทางประตูที่ตรงข้ามกับสเตเดียมวันเนาะ เพราะว่าบังเอิญพิมพ์ไปซื้ออันเสื้อกีฬานะที่ฮ้านวอริกเนาะ
โอ้สวยงามทุกคน มีเอกลักษณ์แบบ
แล้วก็เลยมีโอกาสแวะเข้ามาที่สนามศุภชลาศัยแห่งนี้เป็นครั้งทำอิฐเลยพี่น้อง
ลวดลายสมัย ดั้งเดิมทุกคนนะจะว่าไปเนาะ
เคยมาแต่ว่าบ่เคยได้
ตัวนี้จะเป็นสนามเก่าแก่เลยเนาะ
เข้ามาสนามจักเทื่อ เข้าแต่บรรทัดทองเนาะ
เบิ่งลวดลายจะเป็นลักษณะแบบ
ด้านในนี่งามขนาดเลยพี่น้อง
ด้านในก็จะเป็นลักษณะแบบเก่านะทุกคนเนาะ แบบเอกลักษณ์ยัง
เดี๋ยวพิมพ์สิพาพี่น้องขึ้นบันไดไปเบิงสนาม
ฮอยขวัดฮอยหยังยังเป็นเอกลักษณ์แบบสมัยแต่เก่าเนาะทุกคน
เนาะ ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าหน้าที่ที่อนุญาตให้พิมพ์เข้ามาเบิงเพิ่นบอกว่าถ้ามีประตูเปิดก็สามารถเข้าไปดูในสนามได้นะคะ ต้องขอบคุณมากนะคะ
โอ้ใหญ่เด้นี่
ปัดโธพี่น้องสนามงามขนาดเลย คือกว้างใหญ่อ่ะมีลู่วิ่งด้วย
งามกว้างใหญ่เนาะ มีลูกวิ่งอีก อ้อมห้อมด้วยตึกอีกทุกคน
ตรงนี้เพิ่นเขียนป้ายบอกว่ากรุณาอย่าขึ้นที่ประทับ อ๋อ เป็นที่ประทับของพระเจ้าแผ่นดินพี่น้อง
โอ้
มองนี่
บ่อนนี้จะเป็นที่ประทับของพระเจ้าแผ่นดินเนาะ
ฝั่งนี้เป็นอัฒจันทร์ที่มีที่ประทับของสนามศุภชลาศัยในอดีตจะมีการ
สนามสุพั
เสด็จมาแจกถ้วยรางวัลทีมชนะเลิศรายการฟุตบอลคิงคัพเนาะ
สลาไสย
และก็ควีนคัพในทุกปี แต่ในปัจจุบันการแข่งขันรายการนี้บ่ได้แข่งขันแล้วในรายการปีคือสมัยก่อนแหละเนาะพี่น้อง
เออ
แต่ที่มีการเสด็จมาอาจเป็นผู้แทนพระองค์เนาะคือในงานวันลูกเสือแห่งชาติ ซึ่งมีการจัดงานเป็นประจำทุกปีในสนามศุภชลาศัยแห่งนี้เนาะ
โอ้ อ้อมห้อมด้วยตึกสวยงามขนาดทุกคน
สนามศุภชลาศัยแห่งนี้เป็นสนามกีฬามาตรฐาน
ที่มันอยู่ในใจกลางเมืองเลยเนาะตัวนี้เนาะสนามตัวนี้เนาะ
พร้อมลู่วิ่งแห่งทำอิฐของประเทศไทยเนาะออกแบบโดยสาโรจน์สุขยาง
ออกแบบโดยสารโลด
สร้างเสร็จเมื่อปีพ.ศ. 2481 โดยใช้งบประมาณในการก่อสร้างเพียง
481
อ๋อแสนปลายเองพี่น้อง170,000 บาทในยุคนั้น
ฮะ 170,000 บาท
หวังว่าพิมพ์คือสิบ่อ่านผิดเนาะพี่น้อง
โอ้ สร้างสมัยเลยคือว่าถูกแท้ทุกคน
และนอกจากนี้แล้วสนามแห่งนี้ยังได้มีโอกาสใช้เป็นสนามแข่งขัน
170,000 บาท แม่นความจริงบ่นี่เนาะทุกคนเนาะข้อมูลแต่ว่าเราก็บ่ได้รู้เนาะแต่สาวพิมพ์เสนอแล้ว
กีฬานานาชาติเนาะพี่น้อง เริ่มจากกีฬาแหลมทองซึ่งต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นกีฬาซีเกมและกีฬาเอเชียนเกม
ที่เพิ่นเอาข้อมูลมาน่าจะแม่นเนาะทุกคนเนาะ โอ
ถึง 3 ครั้งนำกันเนาะ
้
โดยเริ่มครั้งทำอิฐในเอเชียนเกมครั้งที่
สุดยอดสนามตัวนี้เนาะ
5 ในปีพ.ศ. 2509 เนาะ ตรงกับค.ศ.
509 โอ้ สมัยเลยพุ่นทุกคน 1966 เนาะ
1966 ซึ่งถือเป็นสนามกีฬาแห่งเดียวในทวีปเอเชียที่จัด
โอ้
กีฬาเอเชียนเกมหลายที่สุด
โอ้ สุดยอด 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 กีฬาแห่งเดียวที่จัดเอเชียนเกมหลายที่สุดในสนามตัวนี้เนาะ ถือว่าเก่าแก่และก็มีความสำคัญหลาย
โดยสนามกีฬาแห่งนี้เป็นสนามกีฬาคอนกรีตเสริมเหล็กเนาะ มีความจุในยุคทำอิฐได้ถึง
คอนกรีตเสริมเหล็ก
30,000 คน จนมาฮอดในยุคปัจจุบันได้มีการติดตั้งเก้าอี้นั่งผู้เข้าชมถึงอัฒจันทร์ทั้ง
โอ้ 30,000 คน
4 ด้าน จึงเหลือความจุผู้ชมในสนาม 18,000 ที่นั่ง
โอ้ 18,000
ส่วนอัฒจันทร์ที่มีหลังคานั้นมีแค่ฝั่งเดียวคืออัฒจันทร์ทิศตะเวนตกซึ่งเป็นด้านที่มีอัฒจันทร์ที่ประทับนั่นเอง
มีอัฒจันทร์หลังคา มีเบื้องเดียวเนาะ เบื้องที่ประทับของเจ้าแผ่นดินนี่เนาะ
บริเวณอัฒจันทร์ที่ประทับกรุพื้นและแท่นที่ประทับด้วยหินอ่อนทั้งเบิดเนาะ และก็บริเวณที่นั่งถัดลงมาจะเป็นแนวที่นั่ง VIP เพราะว่าอยู่ตรงแนวกึ่งกลางสนามพอดีเลย
สุดยอด สุดยอด
ที่ผ่านมาพิมพ์เองก็ได้มีโอกาสไปสัมผัสในหลายๆสนามเนาะพี่น้อง และนี่ก็เป็นอีกสนามหนึ่งที่มีทัศนียภาพล้อมรอบไปด้วยตึกต่างๆอย่างสวยงามเลยเนาะ
สวยงาม สวยงาม น่าจะมันอยู่ในใจกลางเมืองเลยเนาะทุกคน
พามาย่างหลิ้นรอบนอกของสนามก็ได้สังเกตว่า
นี่จะเป็นทางเบื้องนอกเนาะทุกคน
เขาสลักเป็นรายชื่อของนักกีฬาที่ได้เหรียญทองใน
โอ้
เอเชียนเกมครั้งที่5ในทุกประเภทกีฬาเลยเนาะ เป็นที่น่าชื่นชมหลาย
โอ้
ซึ่งการแข่งขันครั้งนั้นเท่าที่พิมพ์อ่านเนาะ ไทยได้เหรียญทองหลายเหรียญอีหลีพี่น้อง โดยเฉพาะการแข่งจักรยานหรือรถถีบอะไรพี่น้อง
โอ้ แข่งจักรยาน
ที่น่าสังเกตก็คือการแข่งขันครั้งนั้นอิสราเอลยังคงร่วมแข่งขันอยู่ในทวีปเอเชียเฮานำเนาะ
สมัยนั้นอิสราเอลยังร่วมอยู่ในทวีปเอเชียเราเนี่ยเนาะตอนนั้นเนาะ
ประเทศไทยเองก็ได้เหรียญทองโดยเฉพาะแข่งจักรยานคือคุณปรีดาจุลมณฑล ถัดจากสนามสูบมาทางด้านหลังหรือด้านทิศใต้เนาะเราสิเห็นศาลพระภูมิและก็ต้นโพขนาดใหญ่ บริเวณนี้เคยเป็นสนามฟุตบอลขนาดน้อยมีชื่อว่าสนามต้นโพนั่นเอง
โอ้
แล้วก็ยังมีพิพิธภัณฑ์
โอ้มี ข้างๆมีสนามขนาดน้อยสนามต้นโพอีกเนาะ
มวยไทยแห่งชาตินี่เนาะพี่น้อง เป็นสังเวียนแข่งฟุตบอลนักเรียนในฟุตบอลกรมพละในอดีต ปัจจุบันสนามได้กลายเป็นอาคารเรียนของจุฬาไปแล้วเนาะ ย่างมาอีกหน่อยหนึ่งก็สิเห็นสนามเทพหัสดิน ซึ่งสนามเทพหัสดินแห่งนี้เป็นสนามที่
เทพหัสดิน
สร้างคู่เคียงกับสนามสุภัสสรไสย
โอ้สนาม
เพื่อใช้แข่งเอเชียนเกม
เทพหัสดิน
จากทำอิฐเลยเนาะเป็นสนามมาตรฐานมีลู่วิ่งรอบสนาม มีอัฒจันทร์ขนาดน้อยรอบสนาม โดยสนามเทพหัสดินแห่งนี้ ที่ฮู้จักกันติดปากในชื่อเดิมว่าสนามฮอกกี้เนาะเพราะใช้เป็นสนามแข่งฮอกกี้ในการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมนั่นเอง
สุดยอดสุดยอดโอ้
ย่างเลยสนามเทพหัสดินมาฮอดจุดขึ้นลงของสถานี BTS สนามกีฬาเนาะ เฮาสิเห็นสนามกีฬาอินดอร์ขนาดใหญ่ที่มีชื่อเอิ้นว่าสนามกีฬานิมิบุตร
สนามกีฬาต่างๆ
เป็นสนามกีฬาในฮ่มแห่งทำอิฐของประเทศไทยตั้งแต่ก่อนเอเชียนเกมครั้งที่ 5 เคยใช้เป็นสังเวียนแข่งบาสเกตบอล
เพราะว่าเคย
วอลเลย์บอล และมวยสมัครเล่น โดยผู้คนในยุคก่อนเพิ่นสิเอิ้นกันติดปากว่าอาคารนิมิบุตรแห่งนี้ว่าอาคารยิมหนึ่ง
อาคารยิม
ส่วนด้านหลังของอาคารนิมิบุตรคือสระว่ายน้ำมาตรฐานโอลิมปิกแห่งทำอิฐของประเทศไทย มีสองสระคือสระแข่ง 50 เมตร กับสระกระโดด ชื่อเดิมเอิ้นกันติดปากว่าสระโอลิมปิก แต่ปัจจุบันได้เปลี่ยนชื่อเป็นสระวิสุทธารมณ์ ด้านหลังของสระว่ายน้ำเป็นอาคารยิม2ซึ่งปัจจุบันได้มีการดัดแปลงเป็นสำนักงานกรมพละและสมาคมกีฬาต่างๆ อันนี้ก็ข้อมูลเล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้พิมพ์ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องขอขอบใจพี่น้องแล้วค่ะที่ติดตาม ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทย ทุกๆท่านเนาะที่ให้กำลังใจแล้วก็ติดตาม ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดต้องขอโทษ
สนามแห่ง
ขออภัยนำพี่น้องหลายๆเนาะบ๊ายบายสบายดี
บ๊ายบาย เอาเป็นอะไรเนาะพี่น้องหลังจากที่เบิ้งวิดีโอจบไปแล้วเนาะโอ้สาวพิมพ์ก็ได้อธิบายแล้วก็เว้าข้อมูลรายละเอียดเหมือนกับว่าเราได้เข้าไปสัมผัสตัวจริงอยู่ในสนามเลยเนาะก็คือสนามสุภัทราไสยเนาะซึ่งมันยังสวยงามเนาะแต่ว่าสร้างขึ้นในสมัยตะกี้เนาะคุณสร้างสำเร็จในปีพศ 2481 เนาะโดยงบแต่ว่าโดยงบนี่แหละทุกคนมันจะน่าตกใจโดยงบนี่แหละ170,000บาท <laughs> สมัยนั้นเนาะแต่ว่าสมัยนี้ก็ที่เฮ็ดไปเฮ็ดบ่ได้เนาะทุกคนเนาะเป็นไปบ่ได้เนาะโอ้สุดยอดหลายสนาม แต่ว่าที่สำคัญสนามแห่งนี้เป็นสนามแห่งเดียวอยู่ในเอเชียเนาะที่จัดกีฬาเอเชียนเกมหลายที่สุดแต่ว่าโอ้สุดยอดหลายขอชมเชยเนาะแต่ว่ากีฬาตัวนี้มีความสำคัญกับประเทศไทยเท่าไหร่เนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็จะบ่มีหยังหลายทุกคนก่อนจากไปก็ขอขอบใจเด้อช่องของสาวพิมพ์เนาะที่แนะนำข้อมูลแล้วก็พาชมพาเที่ยวสนามแห่งแรกของประเทศไทยเนาะซึ่งว่ายังมีความสำคัญหลายในปัจจุบันนี้เนาะหรือว่ายังมีการแข่งขันกีฬาอยู่เนาะถึงทุกมื้อนี้ ກະຄລິບນີ້ກໍຈະບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍທຸกคนเอ้ย ກະຈະຂໍຝາກໄວ້ສ່ຳນີ້ເດີ້ ຖ້າໃຜເຂົ້າມາຮັບຊົມແລ້ວກໍຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ข้าพเจ้าเด้อ บ๊ายบาย.